มื้อนี้เปิ้ลมากินที่ร้าน SONG FA bak kut teh นะคะ เปิ้ลสั่งมาเป็นบักกุเตนะคะ เป็นกระดูกเนี้ยนะคะ อันเนี้ยไซส์เล็ก แล้วก็เติมน้ำซุปได้ตลอด ตีนไก่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงมากเลยทุกคน อือหือน้ำซุปกระดูกแบบซดได้เรื่อยๆเลย อร่อยจัง ปาท่องโก๋จุ่มน้ำซุปเข้ากันมาก อืม ดีอ่ะพี่ฮาร์ทอร่อย ว้าว
Thank you so much ซุปอร่อยจริงเนาะเอาเติมสักห้าครั้งเลยเอาไหม
ใช่ค่ะ อืมอร่อย
<laughs> อืม
อืม ตีนไก่แบบเปื่อยๆแบบเนี้ยสไตล์ฮ่องกงสิงคโปร์ค่ะ อืม ร่อนง่ายมาก ดีมากเลยแต่หนังเขาหอมมากเลยอ่ะ โอ้โหประทับใจ อืม